สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเรา
ลิดาค่ะ
กับบูค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้องพลอย
วันนี้เราจะมา unbox กันอีกแล้วค่ะพี่บู
อันนี้ใช่ไหมข้างหน้าเรานี้ใช่ไหม
ใช่กล่องข้างหน้านี้กล่องสีขาวใหญ่ๆนี่เองค่ะ
กล่องน่ารักมากทุกคนดูสิ คือมันมีแม้กระทั่งแบบเขียนคำว่า from farm คือจากเจียไต
ใช่
แล้วก็ to home ก็คือจากแบบให้ถึงที่บ้านทุกคนใช่ไหม
ให้ลูกค้าเนาะใช่
ดูมาดูกล่องกันนะคะ
พลิกกล่องนะคะ
กล่องแบบใหญ่แล้วก็
ลวดลายน่ารักมากก็จะเป็นลวดลายผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนักมาก
แล้วก็ข้างกล่องนี้ก็จะมีคำว่าเจียไตก็คือซื้อมาจากเจียไตแท้ๆนั่นเองค่ะ
ซึ่งกล่องนี้ก็แบบว่าเป็น Exclusive เลยเนาะ
ใช
มี่ แค่ที่เราที่เดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีไหมว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันเลย นี่นะคะในกล่องแกะไม่ยากนะ สินค้าในนี้อู้ detail ว่า
ยังไงคะ
ความ detail อ่ะเธอก็คือเนี่ย
อยากที่จะให้ดูมากเลยว่า มีแบบคำขอบคุณแล้วก็มีวิธีการปลูกด้วยว่าแบบปลูกยัง่ไงมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
นี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่ารักมากค่ะทุกคน
แล้วก็จะมีเป็น bullet เป็นขั้นตอน 1 2 3 ง่ายๆ ใครๆก็ปลูกได้เลย
แถมไม่พอเนาะตรงซ่องที่ให้เนี่ยก็มีวิธีการปลูกด้วยนะคะคือทุกอย่างก็คือแบบแทรกวิธีการปลูกหรือ่ว่าให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่ามันปลูกไม่ยากกับชุดนี้ที่ให้ไป่
ใช หลังซองอีก ใช ใช
นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเซต Organic Plus เนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะเริ่มจากอะไรก่อนดี
มีอะไรบ้าง เริ่มจากเมล็ดพันธุ์เลยไหมคะ
ได้ค่ะเมล็ดพันธุ์มีกี่ตัวอะไรยังไงบ้าง
เมล็ดพันธุ์นี้นะคะมี 3 ชนิดค่ะ ก็จะมี Green Cos Red Oak แล้วก็ Red Cos นะคะ
เปิดให้ทุกคนดูนะคะนี่นะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
3ตัวนี้นะคะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยไม่ได้ให้ปริมาณน้อยเลยนะให้เยอะมากใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ละซองนะคะก็คือปลูกได้เยอะเนาะน่
ใช
อกจากเมล็ดพันธุ์แล้วก็ยังมีนี่ค่ะถาดเพาะนะคะ
ถาดเพาะรักโลกด้วยพี่บู
ใช่ก็คือตัวนี้นะสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติเนาะก็แค่เวลาที่เราเพาะเนี่ยก็แค่ตัดแล้วก็ไปฝังลงไปเลยเนาะตัวนี้แล้วก็มีถาดเพาะแล้วขาดไม่ได้เลยก็คือ
ใช่ ค่ะ และ เราต้องมีดินปลูกพืชนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวซอยพัดที่เราเคยแนะนำไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าก็คือสามารถใช้เป็นทดแทนดินทั่วไปได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้เพาะกล้าได้ด้วยเนาะ
ใช่ และนอกจากนี้นะคะเราก็ต้องบำรุงปุ๋ยใช่ไหมคะ
ต่อไป ใช่ค่ะคือปุ๋ยอินทรีย์ซีพีหมอดินนะคะซึ่งปุ๋ยตัวนี้นะคะเป็นปุ๋ยออร์แกนิกแท้ๆเลยเนาะก็คือมีส่วนผสมแค่2อย่างนะคะก็คือจะมีมูลไก่เนื้อ
อืม ค่ะ
85% ค่ะแล้วก็ชันอ้อย 15% นั่นเองก็คือง่ายคือเซนเนี่ยพอไปแล้วเนี่ยปลูกจนโตพร้อมกินได้เลยให้ทุกอย่างครบหมดแล้วเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีชานอ้อย ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่นี่ใช่ค่ะ
ถือว่าคุ้มมากนี่ชอบแบบ detail ของกล่องต่างๆ
เนาะน่ารักมากเลย มีทั้งวิธีปลูกบนกล่องแล้วก็หลังแพคเกจจิ้งเนาะ
ค่ะแล้วเอาละค่ะน้องพลอยเซตเนี้ยอย่างที่ว่ากันเนาะว่าเป็นคือเซต
ค่ะ
Organic Plus
ค่ะพี่บู
ทีเนี้ยเซตเนี้ยเรามาอธิบายเพิ่มเติมดีกว่าว่ามันออร์แกนิกยังไงบ้างในแต่ละตัวค่ะเริ่มจากเมล็ดพันธุ์ก่อนดีกว่า
ได้เลย ใช่ค่ะ เมล็ดพันธุ์นี้นะคะ เราก็มี 3 ชนิดด้วยกันเนาะ คือผลิตจากเจียไต๋ฟาร์มเองเลย โดยกรรมวิธีที่แบบไม่ใช้สารเคมีตั้งแต่ลงเมล็ดที่แปลงอะค่ะ แล้วก็จน ผักเจริญเติบโตให้เราเก็บเมล็ดอีกรอบหนึ่งก็คือได้รับรองจากมาตรฐาน IFOAM หรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นั่นเองค่ะ
ก็คือว่าเอาง่ายก็คือตั้งแต่ต้นจรดป่ลายให้มันกลายมาเป็นเมล็ดนะคะก็มาปลูกอีกรอบเนี้ย
ใช ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
ออร์แกนิกหมด 100%
หมดเลยที่สำคัญนะคะเมล็ดเราไม่ได้เคลือบสารเคมีด้วยค่ะ ใช่
คือต้องบอกก่อนเนาะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะมีทั้งแบบเคลือบกับไม่เคลือบ
เคลือบแล้วก็ไม่เคลือบใช่
ถามว่าตัวเคลือบเนี่ยอันตรายไหมจริงๆก็คือไม่ได้อันตรายเนาะแต่เป็นการป้องกัน
ไม่ได้อันตราย ป้องกันเมล็ดเองค่ะ
เวลาการเพาะใช่ไห่มคือป้องกันแมลงศัตรูพืชมากัดกินในช่วงแรกอะไรอย่างนี้แต่ถ้าตัวนี้เป็นออร์แกนิกนะ
ใช ใช่ ถูกต้อง ก็จะไม่มีสารเคมีตั้งแต่วิธีปลูกจนไปถึงบรรจุแล้วก็ออกมาจำหน่ายอย่างนี้เลยค่ะ
อือหือซึ่งการเพาะเนี่ยถามว่ายากง่ายไหมก็คงไม่ได้ยากมากเพราะว่าด้วยความที่เป็น
ไม่
คือแต่ละตัวต้องบอกก่อนว่าการที่เคลือบไม่เคลือบแบบมันก็จะแล้วแต่ชนิดด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่
ก็คืออย่างเช่นข้าวโพดอย่างเงี้ยเป็นพืชที่แบบว่าแมลงกัดกินง่ายก็จะมีการเคลือบหรือว่าเป็นพวกตัวอื่นที่เรามีขายอ่ะบางตัวก็ไม่เคลือบก็มีนะใช่ไหมคะ
ใช่ เรื่องความงอกไม่งอกอย่างนี้นะคะ ของเจียไตเองค่ะก็จะมีการันตีความงอกอยู่แล้วค่ะอยู่ที่ด้านหลังแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ความงอกให้ดูนะคะว่า
อือหือ
อย่างต่ำเลยอะค่ะที่เราจะออกไปจำหน่ายเป็นซองอย่างนี้เนาะก็ความงอกต้องแบบมากกว่า 80%ค่ะใช่
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแบบปลูกงอกไม่งอกนี่ก็หายห่วงได้เลยนะคะ
หายห่วงได้เลยใช่ค่ะ
หรือว่าใครที่แบบว่าเอาไปปลูกไปลองปลูกแล้วแบบมีปัญหาเงี้ยเนาะก็ให้เก็บหลังซองไว้มันจะมีล็อตการผลิตแบบที่น้องพลอยบอกเนาะ
ใช่ก็สามารถแจ้งใช
เราก็จะถ่ายรูปเนาะแล้วก็แจ้งมาใน
่
LINE นะคะซึ่ง LINE ก็จะมี QR อะไรเงี้ยให้สแกนเข้าไปหาเนาะ
ไลน์อยู่ตรงนี้ค่ะหลั่งซอง
ใช ค่ะ
Facebook LINE แล้วก็มีเว็บไซต์ค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากซองที่เป็นออร์แกนิกแล้วเนี่ยต่อไปคือตัวนี้ซอยพลัสเราพูดกันบ่อยมากช่วงหลังว่าซอยพลัสซอยพลัส
ต่อไปเลย อ่ะ ค่ะ ซอยพัดดินปลูก
เพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าที่เพิ่งมาใหม่เลยเรียกว่าเป็นน้องใหม่เลยใช่ไหม
<laughs> ดินปลูกอินทรีย์ ใช่เพิ่ง launch ออกมาเลยใช่ค่ะ
ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงกับดินทั่วไปมันมีความเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมเคยเอาไปทดลองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเราเคยเอามาทดสอบดินซอยพัดกับดินทั่วไปที่อยู่ตามท้องตลาดเนาะว่าเปรียบเทียบการเจริญเติบโตอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าซอยพัดนะคะเขาก็ให้การเจริญเติบโตที่ดีใช่ต้นโตเลย
อ่า ซึ่งอันนี้ก็บรรจุที่ 1กิโลนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ความพิเศษก็เช่นเดียวกันค่ะที่เป็นอินทรีย์ก็คือไม่ได้ใช้วัตถุดิบที่มาจากเคมีหรือว่าไม่มีปุ๋ยเคมี add on เข้าไปอะค่ะก็จะเป็น อินทรีย์ล้วนๆเลยก็อย่างเช่นมี
อือหือ
ต้นข้าวโพดสับ ซังข้าวโพดแล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าตรงนี้ก็ปลอดภัยไร้สารเคมีทุก่ตัวนะคะรวมถึงตัวนี้เนาะที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ
อืม ใช ใช่ค่ะ ก็คือปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเมล็ดเขาไม่เหม็นด้วยนะคือถ้าได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราค่ะจะมีแนะนำทุกตัวเลยว่าแต่ละตัวมันมีจุดเด่นจุดเสียจุดอะไร
อืม ใช่ แตกต่างกันยังไง
ใช่
ใช่
ก็เราก็เลือกใช้ตามความต้องการของเราอะเนาะแต่ว่าเซตนี้เนี่ยแนะนำมากเพราะด้วยแบบการที่มีให้ทุกอย่างครบแบบนี้ในราคาดีๆรวมส่งนะคะย้ำนะคะรวมส่ง
ค่ะ อ่ะนี้ด้วย ถาดเพาะกล้าด้วย
ขอบอกว่าเซตเนี้ยหนักมากหนักประมาณเกือบ3กิโลอ่ะ
อ๋อใช่
ในราคาอยู่ที่349 บาทเท่านั้นนะคะ349
ค่ะ
บาทได้ปลูกผักที่ออร์แกนิก
อย่างนี้ 2 ถุงก็2 กิโลแล้วเนาะพี่บูอย่างละ
ใช่ค่ะ
1 โลเลยค่ะ
คือแค่2อันเนี้ยก็เป็น2โลแล้วอะที่เหลือก็แบบกว่าๆนะก็คือเอาง่ายๆก็คือคุ้มมากในราคา
อืม ค่ะ ส่งฟรี
349 บาทแล้วก็ส่งฟรีด้วยฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะมาสั่งซื้อกับพวกเราเยอะๆนะค่ะส่วนมีนอกจากเซตนี้นะคะก็มีเซตอื่นๆด้วยนี่เลยค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะนี่ก็คือเซตอยู่บำรุงกายบำรุงใจนะคะอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะเซตนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเนาะในราคาที่แบบจับต้องได้แล้วก็มีทุกอย่างครบเลยสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยปลูกผักนะคะอยากลองปลูกนะคะเซตพวกนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่ามีอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมแล้วนะคะเพียงแค่เราเริ่มลงมือทำเท่านั้นเอง่นะคะ
สั่งซื้อใช ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราสองคนเนี่ยก็ได้มา unbox set Organic Plus นะคะให้ดูกันแล้วว่าข้างใน
ค่ะมีอะไรบ้าง
ใช่แล้วมันก็แบบคุ้มค่า
ใช่ มีคุณสมบัติแบบไหนบ้างใช่
มากๆ ใช่แล้วค่ะส่วนใครนะคะที่อยากเห็นชุดก่อนๆที่เราได้เอ้ยไม่ใช่ inbox นะ unbox
Unbox <laughs>
ที่เราได้ unbox ไปนะคะก็ไปดูได้ย้อนหลังนะคะสำหรับวันนี้เราสองคน
ค่ะ ลิ <laughs>
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะ
ลิดาค่ะ
กาบูค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย